คลิปนี้เราจะอธิบายวิธีการย้ายค่ายเบอร์เดิมเพื่อมาใช้โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดของ เอ ไอ เอส กันบ้างนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แค่การย้ายค่ายนะ เปิดเบอร์ใหม่ก็สามารถใช้โปรตัวนี้ได้ เป็นรหัสเดียวกัน ราคาเดียวกัน เป็นโปรชุดเดียวกันเลย รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์ฟานนะครับ วันนี้มาดูวิธีการย้ายค่ายเบอร์เดิมไป เอ ไอ เอส เพื่อใช้โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดกันบ้างนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้เราทำของ True กับของ ดี แท็ก ไปแล้วเนาะสองค่ายนั้นนะแต่ละค่ายเขาจะมีรหัสสำหรับการย้ายค่ายเพื่อมาใช้โปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดตายตัวเขาอยู่แล้ว โปรแต่ละชุดเขาแยกออกจากกันโดยเด็ดขาดเลยไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่ของ เอ ไอ เอส จะต่างจากสองค่ายนี้ตรงที่ทั้งเบอร์ใหม่แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมเป็นโปรชุดเดียวกัน รหัสเดียวกัน ราคาเดียวกันเลย ไม่ว่าคุณจะย้ายค่ายเบอร์เดิมมา เอ ไอ เอส หรือเปิดเบอร์ใหม่ของ เอ ไอ เอส ก็สามารถใช้รหัสชุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะขอรวบทำไปทั้งการเปิดเบอร์ใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วก็ย้ายค่ายเบอร์เดิมมา เอ ไอ เอส นะครับ รวมกันเลย มันเป็นรหัสตัวเดียวกัน เป็นโปรชุดเดียวกัน ทีนี้มาดูเรื่องการสมัครกันครับ สำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ อันนี้ไม่ยากแค่คุณไปซื้อซิมมา ซิมอะไรก็ได้ของระบบ วันทูคอล จะเป็นซีซิม The One SIM Super Social SIM ซีซิม ซิมเมงกะลาบา อะไรก็ได้ให้มันเป็นซิม วันทูคอล ราคา สี่สิบเก้า บาท สามารถเอามาสมัครได้หมดเลย ยกเว้นอย่างเดียวแค่ซิม ทู ไฟ เอามาสมัครไม่ได้ ซื้อซิมจากร้านไหนก็ให้ร้านนั้นเขาลงทะเบียนให้เลยนะครับ แจ้งเขาด้วยว่าขอเป็นซิมใหม่ ต้องการจะมาใช้สมัครโปรนี้ โปรเน็ตไม่อั้นไม่สปีด มันต้องเป็นซิมใหม่ที่เปิดมาไม่เกิน เจ็ด วัน ร้านเขาเข้าใจ เดี๋ยวเขาก็จัดมาให้ โอเค พอคุณได้ซิมมา คุณก็แค่เอาไปเติมเงินตามโปรที่คุณจะใช้ แล้วก็กดรหัส แค่นั้นเอง ได้โปรแล้ว ส่วนการย้ายค่ายเบอร์เดิมก็จะยุ่งยากกว่าการเปิดเบอร์ใหม่นิดนึง การเปิดเบอร์ใหม่แค่ไปซื้อซิมมา แล้วก็ลงทะเบียนเติมเงินสมัครได้เลยใช่ไหม แต่การย้ายค่ายเบอร์เดิมมันจะต้องมีขั้นตอนมีวิธีการอะไรมากกว่านั้น แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายหรอกครับ ทำเองได้ วิธีในการย้ายค่ายมา เอ ไอ เอส ตอนนี้ก็จะมีหลักๆอยู่สองอย่างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือไปย้ายที่ศูนย์เลย ถือซิมเก่าคุณไปแล้วก็บัตรประชาชนเอาไปยื่นให้เจ้าหน้าที่เขาแล้วก็บอกว่าอ่ะต้องการจะย้ายค่ายมาใช้ระบบเติมเงินของค่ายคุณนะ ช่วยดำเนินการให้หน่อย เขาก็จะเอาซิมคุณไปกดรหัสดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขที่บัตรประชาชนสี่เหลี่ยมโทรออกเพื่อเอาพินแปดตัว แล้วก็ให้คุณกรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นถ่ายรูปนิดหน่อยถ่ายรูปบัตรถ่ายรูปหน้าคุณอะไรอย่างเงี้ย พอเขาลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยเขาก็จะให้ซิมคุณมาหนึ่งซิมเป็นซิมใหม่ของ เอ ไอ เอส นะครับแต่ซิมยังไม่มีสัญญาณนะ คุณต้องเอามารอก่อนสัก สองสาม วันให้มันมี Welcome Message มาก่อน แล้วคุณค่อยมาเติมเงินเพื่อสมัครโปรนี้ วิธีที่สองคือการย้ายค่ายออนไลน์ด้วยตัวเองนะครับ อันนี้ก็จะต้องไปกรอกข้อมูลทำขั้นตอนนู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็จะยุ่งยากกว่าแบบแรกนิดนึง เพราะว่าแบบแรกคุณยื่นให้เจ้าหน้าที่เขาทำให้ แบบนี้คุณต้องดำเนินการเองทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการขอพิน การขอ โอ ที พี ถ่ายรูปบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าคุณกรอกข้อมูลทั้งหมดเนี่ยคุณต้องดำเนินการเอง แต่จริง ๆ แล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นนะ ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยทำตาม step ไปเรื่อยแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ไม่น่าจะเกินห้านาทีสิบนาทีหรอก วิธีในการย้ายก็ไม่ได้ยากนะครับ อันดับแรกเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นระบบเติมเงิน แล้วก็ไปเลือกแพ็กเกจว่าคุณจะใช้แพ็กเกจไหนนะครับ พอเลือกได้ว่าคุณจะใช้แพ็กเกจไหน คุณก็กดย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ พอกดย้ายค่ายเบอร์เดิมเสร็จมันจะเด้งไปที่หน้าสำหรับการรับ โอ ที พี การรับ โอ ที พี ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลย คุณกรอกเบอร์ที่คุณจะย้ายค่ายลงไป กรอกเสร็จก็กดขอ โอ ที พี มันจะมี เอส เอ็ม เอส เด้งเข้ามาในเครื่องคุณ คุณก็เอา โอ ที พี ที่ได้ไปกรอกในหน้านี้ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณเอง ก็จะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดอะไรพวกนี้ก็จะเป็นข้อมูลส่วนตัวของคุณ คุณไล่กรอกให้หมดนะครับ ให้ครบทุกช่องนะ พอกรอกเสร็จปุ๊บ ในลำดับถัดไปก็จะเป็นการขอพินแปดตัว วิธีการขอพินแปดตัวเนี่ย ก็คือการกดดอกจันหนึ่งห้าหนึ่ง ดอกจันเลขที่บัตรประชาชน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโทรออก ใช้เบอร์ที่คุณจะย้ายค่ายกดนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ มันจะมี เอส เอ็ม เอส เด้งเข้ามาในเครื่องของคุณ คุณก็เอาพินแปดตัวนะมากรอกลงในหน้านี้ พอกรอกพินแปดตัวเสร็จปุ๊บ คุณก็ไปกดยอมรับเงื่อนไข แล้วก็กดส่งข้อมูลได้เลย แล้วทาง เอ ไอ เอส ก็จะไปตรวจสอบข้อมูล ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรนะครับ เขาก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส ยืนยันการย้ายค่ายมาในเครื่องคุณอีกครั้งหนึ่ง แค่นี้ก็ทำการย้ายค่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็รอซิมอยู่ที่บ้านนะครับ ซิมที่ได้ก็ยังเป็นซิมเปล่าที่ไม่มีสัญญาณเหมือนกันนะครับ คุณต้องรอประมาณสัก สองสาม วันก่อน มันถึงจะมี Welcome Message มา พอมันมี Welcome Message มา อ่ะ โอเค เรามาสมัครโปรกันได้ โอเค วิธีการเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็วิธีการย้ายค่ายเบอร์เดิมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไปดูกันที่ตัวของโปรโมชั่นกันนะครับสำหรับโปรโมชั่นของ เอ ไอ เอส ในเดือนนี้ก็จะมีอยู่ สาม ราคา สาม ความเร็วอยู่เหมือนเดิม ก็คือ ยี่สิบ เมกเดือนละ สามร้อย บาท สิบ เมกเดือนละ สองร้อย บาท แล้วก็ สี่ เมกเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตัวแรกก็คือโปร สิบ เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ สองร้อย บาทนะครับ ตัวนี้พอคุณเติมเงินเสร็จก็ให้กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหกแปด สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวที่สองก็คือโปร สี่ เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พอเติมเงินเสร็จก็ให้กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหกเจ็ด สี่เหลี่ยมโทรออก ตัวสุดท้ายคือโปรเน็ต ยี่สิบ เมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดเดือนละ สามร้อย บาทนะครับ ตัวนี้พอคุณเติมเงินเสร็จก็ให้กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งสองสี่ สี่เหลี่ยมโทรออก แต่ตัว ยี่สิบ เมกเนี่ยจะมีเงื่อนไขในการสมัครต่างจาก สอง ตัวแรกหน่อย ตัว สิบ เมกกับ สี่ เมกคุณสามารถสมัครได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย สมัครแล้วก็ใช้งานได้ตามปกติ แต่ตัว ยี่สิบ เมกสมัครได้เฉพาะแค่ สิบห้า จังหวัดนี้เท่านั้นนะครับ สิบห้า จังหวัดนี้ก็จะมีกรุงเทพ เชียงใหม่ ปทุมธานี จันทบุรี ตาก ภูเก็ต ชลบุรี นครราชสีมา ระยอง ชุมพร นครศรีธรรมราช ลพบุรี เชียงราย นนทบุรี แล้วก็สมุทรปราการนะครับ หลังจากที่คุณสมัครเสร็จปุ๊บ คุณจะไปใช้งานที่ไหนก็ได้ แต่เฉพาะเวลาที่คุณจะสมัครอ่ะ คุณต้องอยู่ในพื้นที่ของ สิบห้า จังหวัดนี้เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ หรือการย้ายค่ายเบอร์เดิมก็ตาม คุณต้องอยู่ในพื้นที่ สิบห้า จังหวัดนี้ถึงจะสมัครโปรนี้ได้นะครับ แล้วก็ทั้ง สาม โปรนี้มีแต่เน็ตอย่างเดียวนะครับ ไม่มีโทรฟรีนะ ถ้าคุณต้องการจะได้โทรฟรีด้วย มันจะมี สอง แบบนะ โทรฟรีในเครือข่าย โทรฟรี เอ ไอ เอส ด้วยกันเนี่ย แล้วก็โทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายเลย ถ้าคุณต้องการแค่โทรฟรีในเครือข่าย เอ ไอ เอส อันเนี้ยไม่ต้องสมัครโปรเสริมอะไรเพิ่มเติมเลย เวลาที่คุณสมัครคุณเลือกใช้ซิมนี้มาสมัครเท่านั้นเอง ซิมนี้คือซิม Super Social คุณสมบัติของมันก็คือถ้าคุณเติมเงินเข้าไปเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คุณจะได้รับสิทธิ์โทรฟรีในเครือข่ายด้วย โทรได้ไม่อั้นเลย ครั้งละ สิบห้า นาที พอวางสายแล้วก็โทรต่อได้เรื่อยๆ อันนี้คือการโทรในเครือข่ายนะครับ ไม่จำเป็นต้องสมัครโปรเพิ่ม แต่ถ้าคุณต้องการจะโทรไปนอกเครือข่ายด้วย ต้องการจะได้โปรโทรฟรีทุกเครือข่ายเลย อันเนี้ยต้องเติมเงินเพิ่มเข้าไป ห้าสิบเก้า บาท พอเติมเงินเข้าไป ห้าสิบเก้า บาทเสร็จก็กดรหัสดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เก้าหนึ่งแปดสี่ สี่เหลี่ยมโทรออก แต่โปรโทรฟรีจะใช้งานต่อเนื่องได้แค่ สาม เดือนนะครับ โปรเน็ตทั้ง สาม ตัวเนี่ยใช้งานต่อเนื่องได้ หก เดือน แต่โทรฟรีได้แค่ สาม เดือนนะครับ สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ หวังว่าคงจะได้ประโยชน์กันไปบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าใครดูแล้วคิดว่าพอมีประโยชน์บ้างก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลย คลิปนี้ก็ขอลาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอลาตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ